รายงานประธานเบ้า เรื่องอะไรวะ มีสำนักข่าวมาจากประเทศไทย ชื่อสำนักข่าวทอกนิว ห้ามมันเข้ามาได้ เพราะมันเป็นสายเลียวกับวะนิยมจริงเหมือนกัน สวัสดีครับท่าน ประธานเบ้า จอ เรามาคุยกันกล่องสัมภาษณ์ ถามมากล่อง คือว่า ผมอยากจะถามว่า กองกำลังว้าแดงในเขต ภาคใต้ ของว้าเนี่ยที่ ตั้งมั่นอยู่ในเขตลุกล้ำดินแดนไทยเนี่ย ทหารไทยทำไมถึงไม่ ขับไล่ อ๋ออันนี้ง่ายนิดเดียว อัวจะบอกความจริงให้นะ คือ พูดความจริงเนี่ย ไอ้คงไทย มั่งไม่เชื่อถ้าพูดโกหกแล้วมั่งเชื่อเพราะฉะนั้นอัวจะพูดความจริงเพื่อมั่งไม่เชื่อ คืออย่างนี้นะ ว่าไปตั้ง ถังที่นั่ง ว่าผลิตยาบ้า แล้วก็ส่งขายให้ไทย ไอ้คงไทยมันก็ ขงไป ถ้ามันพัง พวกทหารชายแดงได้ มันก็จะรอด พอมันรอดไปแล้วถ้ามันขงไปถึงสระบุรี ในเขตทหาร มันก็จะรอดปลอดภัย ตำรวจไม่กล้าค้นไม่กล้าจับ ยาบ้าก็ไปซุ่มรวมที่นั่นเป็นศูนย์กลางของอัว ส่วน ที่มังไม่ยิงอัวก็เพราะว่ามังได้แบ่งปังผลประโยชน์จากอัว พวกแม่ทัพนายกอง ผู้บัญชาการทหารบกผู้แม่ทัพ ภาค ว่าให้เงินเดือนมัง อันนี้มันพิสูจน์กันไม่ได้ว่ารู้ว่าให้แต่พิสูจน์ได้ว่า เหตุทางไหนมันจึงไม่ยิงอัวนี่เนี่ยมันเป็นความจริง ที่มันไม่ยิงอัวเพราะว่ามันรับจริงๆ ส่วนเพื่อไทยมันก็รับเงินจากอัว เพื่อจะออกกฎหมาย ตั้งบ่อนคาสิโนในเมืองไทย ถ้ามันออกได้นะ อั๊วจะจ่ายให้มันอีก ให้สสที่ยกมือให้ผ่านอีกคงละ5 ล้าน และถ้ามันจะเลือกตั้งครั้งต่อไป อั๊วก็จะจ่ายเงินซื้อเสียงให้มันอีก ให้ประชาชนอีกคงละ500 500ทั่วประเทศที่มันส่งผู้แทน เมื่อมันหวังประโยชน์เช่นนี้ มันก็ไม่สั่งยิงว่า นี่ก็พิสูจน์ได้ไม่โกหก พิสูจน์ได้ไงครับ เอ้า ก็ที่มันจะตั้งบ่อนคาสิโนเนี่ยจริงหรือเปล่าอ่ะ ถ้าจริงแสดงว่าพิสูจน์ได้สิ และที่มันไม่สั่งยิง ก็มันมีผลประโยชน์ไปถึงให้ทหารแม่ทัพ ให้ผู้บัญชาการแม่ทัพ มันก็เลยสมคบกันทั้งหมด อั๊วก็เลยรอด อันนี้อั๊วจะบอกต่อนะ ประเทศไทยเนี่ย มันจะเข้าสู่แบบซีเรียนะ ไอ้รัฐบาลไทยนี่มันก็เหมือนอัสซาด เดี๋ยวมีกลุ่มกบฏไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเพื่อไทย มันก็ขับไล่ พอขับไล่มันก็จะ ไอ้พวกขับไล่มันก็จะเป็นกบฏ ถ้ามันกบฏชนะนะ ไอ้พวกรัฐบาลเพื่อไทยก็จะลี้ภัยไปประเทศจีน อั๊วก็คุยกับเฮียสีไว้แล้ว ถ้ามันลี้ภัยมาประเทศจีน จะจับส่งมันคืนให้กบฏให้ไปติดคุก ถ้าขืนเอาไว้มันเป็นอันตราย ขนาดประเทศของมันมันยังไม่รัก แล้วมันอาศัยอยู่ในประเทศจีน มันจะรักจริงได้ไง เดี๋ยวมันก็กบฏอีก เดี๋ยวมันก็ทรยศกับจีน ให้จีนเสียหาย เพราะฉะนั้นถ้ามันลี้ภัยมา จับส่งให้กบฏเมืองไทยอีก เนี่ยว่าพูดความจริงเนี่ย ไม่มีใครเชื่อ ถ้าว่าพูดโกหกนะ มีคงเชื่อทั้งนั้น ดูอย่างคอลเซ็นเตอร์ดิ มันพูดโกหกกับคงไทยเสียเงินเป็นล้าน หมดบัญชี แต่ถ้าพูดความจริงนี่ไม่มีใครเชื่อ อั๊วจึงพูดความจริงให้ลื้อฟังนี่ไง อ้าว สัมภาษณ์ต่อ อันนี้คุยกันนอกรอบ ครับ ผมไม่สัมภาษณ์เลยครับ ผมบันทึกเสียงไว้แล้วครับ ผมจะเอาออกรายการ ท็อปนิวของผม เออ อย่างนั้นก็ได้หรือวะ เออ ไม่เป็นไร ว่าพูดความจริง งั้นจบข่าวแค่นี้นะ ครับครับ